โอ้โห เมื่อคืนเดือดจัดเดือดจริงนะครับ มีดมหากาฬ ห้า นิ้ว หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ปี หกสิบ นะครับ สุดยอดของมีดหายาก ตำนานวัดห้วยด้วนของจริงนะครับ สร้างน้อย หกสิบ เล่ม เดือดมากๆเลยนะครับนะ คืนนี้ก็เช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจรายการไหน อยากจะร่วมสนุกประมูล แบ่งปันวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ทางช่อง YouTube เลยนะครับ มาเจอกันได้ทุกวันนะครับ ประมาณ สองทุ่มเป็นต้นไปนะ หรือจะเช่าหาวัตถุมงคลพระหลักๆนะครับ ของหลวงพ่อท่านอื่นนะครับครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะช่องนี้ก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับ ดูกันยาวๆนะครับนะผมไลฟ์สดประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ ส่วนช่วงของมีดหมอก็จะอยู่ที่ประมาณสักสองทุ่มนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ติดตามวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับนะ ก็เข้ามาได้นะครับ ประมาณสักสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับนะร่วมเผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ด้วยกันนะครับนะส่วนคืนนี้มีทีเด็ดอะไร ฝากติดตามด้วยกันนะครับ นะ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วพี่สุภโรจน์กดเก้ามาเลยครับ กดเก้ามาเลยครับ ขอบคุณมากๆครับพี่นะครับอ่ะรายการนี้ครับมหาการปี หกสิบ นะครับ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ จบไปที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสนุกร่วมประมูลกันนะครับ
จบไปที่
สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับจบไปที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับนะพี่สุภโรจน์นะครับนะ